เราจะมาอุ่นกันนะครับ ก็ข้างล่างเป็น
มีเปเปอร์ชัก
น้ำร้อนครับ เดี๋ยวมันจะละลายครับ ผมล้
โอ้
างช้อนก่อนดีกว่า
ย ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เลยนะครับ
ครับ เป็นช็อกโกแลตผู้หญิงนะครับ
ทำไมอะครับ
อะไรนะครับ
เพราะเคยครับ
ต้องเป็นเฮอร์ชี่ครับเพราะเป็น อย่างอื่นก็อาจจะเป็นช็อกโกแลตผู้ชายก็ได้
ถ้าเป็นช็อกโกแลตผู้ชายเป็นฮิตชี่ครับ
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมล้างที่เอาไว้ไหนครับไอ้ช้อนไอ้ตรงนั้นน่ะ
เออ
เจอแล้วครับ
มันดูช้านะเนี่ยครับกว่าจะละลาย
ต้องเป็นภาชนะโลหะเปล่าครับจุง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อันนี้ก็ได้เหรอครับ
นี่ครับเห็นนะครับ
อ๋อจริงด้วยละลายง่ายกว่าที่คิด
ครับแป๊บเดียวครับพอมันละลายปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะละลาย
ผมขอลองคนได้ไหมครับ
เอาเลยครับได้ครับ ทุกคนก็อยากเป็นคนกันทั้งนั้นเอาไม่ใช่ อัดวิดีโอ
ใช่ฮะ อันนี้ไม่ได้เล่นมุกเสียงเข้ากล้องนะครับมันเข้าจริง
นะ โอ้
พี่ตุ่นถามว่าถ้าเอาไว้ช็อกโกแลต ใช้แทนช็อกโกแลตได้ไหมครับ
ผมคิดว่าได้นะครับ ผมจนครับผมเลยซื้อแค่นี้ครับ
อ๋อ
คือจริงๆมันควรจะเป็นโอริโอครับผมเห็นครีมโอมันเซลล์ครับผมก็เลยหยิบครีมโอมาครับ
ใช้ครีมโอใช่ไหมครับเจ๋งครับ ครีมโอหวานดีครับ
มันจะเค็มกว่าครับ
เอาละครับ
ไม่ได้เค็มมือผมนะครับ
อ๋อ
โอเคครับวันนี้ถ้าเค็มก็มีคุณวี่อีกคน
เท้าผมด้วยครับไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะ
<laughs>
เมื่อยไหมครับ
ไม่เมื่อยครับ
อ๋อครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเอาช็อกโกแลตใส่ไปสองแบบครับเป็น dark กับว่าเป็น milk ครับ แต่เมื่อวานนี้
อ๋อ
dark อย่างเดียวครับ แล้วก็ใส่ผงกาแฟไปหน่อยเพื่อความหอมครับ
อืม
สูตรเยอะครับลีลาดีครับเดี๋ยวชิมต้องว่ากันอีกทีครับ น้ำน้อยไปเปล่าวะ มันไม่ได้ร้อนมากครับมันแค่อุ่น
แต่มันช็อกโกแลตมันอยากจะละลายอยู่แล้วนะครับ
ๆใช่ครับ ปัญหาคืออยากกินแบบฟองดูอะไรอย่างนี้ป่ะครับแบบจุดฟู ขึ้นมา แต่ว่าไปแช่ตู้เย็นก่อนครับ
ไม่ต้องก็ได้นะครับ ผมว่า
จะยากไปป่ะครับ
อืม
หรือยังไงดี โอ้โหเนียน แล้ววิดีโอเราก็จะไม่ตัดนะครับเพราะเราขี้เกียจ ก็จะอัพขึ้นไปที่เหี้ยอย่างนี้เลย คนดูก็ข้ามเอาเอง
<laughs>
นี่ผมลองก่อนได้ไหมครับ
ลองอะไรครับ
นี่ครับลองลูกแรกก่อนครับ
โอ้ครับ
ว้าว โอเคแล้วมั้งครับ
ชอปสติ๊กฟองดูครับ
นี่ครับ ไอ้เคียติด เราก็ป้ายหน่อยครับมันแหว่งครับเดี๋ยวไม่สวยครับ เดี๋ยวเราก็รอมันแห้งครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าอยากให้แห้งเร็วก็แช่ตู้เย็นแม่งเลยครับแม่งแห้งแล้วครับดูดิครับฐานแห้งแล้วครับ
อ๋อ เร็วมากครับ
โอเคครับได้หนึ่งลูกแล้วครับเหลืออีกเท่านี้ครับ
เอ๊ะเราก็จิ้มกินเลยก็ได้ครับจริงๆแล้ว เอาแบบฟองดูก็ได้ครับเพราะว่ารู้สึกจะเหนื่อยน้อยกว่าใช่ไหมครับ
โอเคครับลองครับวีเปิดก่อนเลยครับ
ผมขอตะเกียบก็ได้ครับแต่ว่าก็จะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาตะเกียบหนึ่งอันก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ ถ่ายเองกินเองครับ
อาจจะงงนะครับว่าห้องเราทำไมตะเกียบเยอะครับมันเหลือมาจากตอนแดกหมูกระทะ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับว่าแม่งอร่อยด้วย
อ้าว
โอเคครับ
ทำไม
ใช้ได้ใช่ไหมครับนี่อาหารปลาครับเดี๋ยวเราจะเอาอาหารปลาไปเคลือบช็อกโกแลตครับ
ครับ เอาเลยครับ
พี่คิดว่าแบบเอาไปแช่เย็นหรือว่าแบบนี้ดีครับ
ว่ากินเลยเนี่ยครับสุดยอดครับ
เอาละครับ
เพราะช็อกโกแลตมัน
หยืยๆให้อยู่ใช่ไหมครับ
จะอยู่ดี
ครับโอเคครับงั้นผมไม่รังเกียจวีครับผมขอใช้ตะเกียบวีแล้วกันอันนี้เดี๋ยว
อ่ะ
ครับแล้วผมก็ไม่ได้เลียด้วยครับ
เอาไป อ๋อครับ ผมไม่ถือแล้วครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เผื่อชุบแล้วก็ใส่ตู้เย็นอะไรเงี้ยครับ
โอ้
อ๋อ
จะได้เป็นคนละอันกัน
แล้วช้อนตักเลยไหมครับ
เดี๋ยวคือผมกลัวช็อกโกแลตไม่พอเท่านั้นเองแหละครับ
อ๋อครับ
ผมกะปริมาณไม่ถูก
ผมว่าถ้าปริมาณช็อกโกแลตมันเยอะมันจะอร่อย
กินเข้าไปเลยครับ
นะครับผมแดกเลยนะครับ
มันซัดเลยครับ อย่าให้มันไปติดจานเสียของครับ
เป็นไงฮะ
อร่อยสันเลยครับ
เหรอครับขอลองครับ
นะครับ
ครับ
คุณนี่ก็บอกผมต่อคิวอยู่ครับนี่ครับงั้นไม่ต้องแล้วครับ นี่ครับ เป้มลองฟองดูไหมครับ